จังหวัดหนองคายเดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาต จังหวัดหนองคายจัดโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดหนองคาย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจและทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการรักษาสุขภาพและออกกำลังกาย อีกทั้งยังเป็นการสร้างความตระหนักรู้ เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง มีผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมกิจกรรมเกือบ สี่พัน คน วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกา ณ ลานวัฒนธรรม ริมฝั่งแม่น้ำโขง บริเวณพญานาคคู่ วัดลำดวน ในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย นายจำลักษณ์กันเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานเปิดโครงการ แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดหนองคาย โดยมีนายแพทย์สุรพงษ์พดุงเวียง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย กล่าวรายงาน มีนายประทีปอุยเจริญ ปลัดจังหวัดหนองคาย นายวุฒิไกรช่างเหล็ก นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารหน่วยงานเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียง โรคหลอดเลือดสมองเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทย พบผู้ป่วยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ คน ต่อประชากร หนึ่งแสน คน หรือร้อยละสอง เป็นสาเหตุการเสียชีวิตและความพิการสูง โรคหลอดเลือดสมองสามารถป้องกันได้ร้อยละ เก้าสิบ โดยการปรับพฤติกรรมเสี่ยง จังหวัดหนองคายได้ตระหนักถึงปัญหานี้ จึงได้จัดกิจกรรมโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ สิบเอ็ด เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดหนองคายขึ้น ในวันนี้ ในหัวข้อ ออกกำลังกายเป็นนิสัยห่างไกลสโตรก No Stop No Stroke โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงเป็นดั่งแสงนำใจ และทรงเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนชาวไทย ในการรักษาสุขภาพและออกกำลังกาย เพื่อสร้างความตระหนักรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมอง และเพื่อรณรงค์ให้ประชาชนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย การจัดกิจกรรมประกอบด้วย การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี การจัดนิทรรศการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง และการเดินวิ่งระยะทาง ห้า กิโลเมตร ซึ่งจังหวัดหนองคายมีผู้ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมจำนวน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ คน